มันบริสุทธิ์น้อยลงหรือเปล่าครับผม มันก็เลยแบบเวลา
ก็นี่ไง
ครับผมครับ
ถามใหม่ถามใหม่ก็ได้
ครับ ครับ ครับก็คือเหมือนกับแต่ก็คือในแต่ก่อนเนี่ยก็คือตามที่เห็นตามความจริงใช่ไหมครับแต่ก่อนรุ่นทวดผมรุ่นอะไรพวกนี้ก็คืออายุ100กันปกติเป็นปกติ90เป็นปกติใช่ไหมครับพอมายุคนี้ก็คืออายุเฉลี่ยของคนปกติเดี๋ยวนี้ก็คือ70ปีไม่รู้มีโควิด อะไรแบบนี้อีกคนจะอายุต่ำลงหรือเปล่า ก็คือเป็นเพราะว่าพอผมนั่งคิดเมื่อกี้พอฟังเมื่อกี้ก็เลยนั่งคิดว่าเป็นเพราะว่า พิจารณาแล้วกันไม่ได้นั่งคิดหรอกครับผม เป็นเพราะว่าธาตุมัน บริสุทธิ์น้อยลง ตามจิตใจของคนเหมือนกับในยุคนี้หรือเปล่าเหมือนกับเพราะว่าคนมันเหมือนกับ บริสุทธิ์น้อยลงใช่ไหมครับเป็นจำนวนมากขึ้น ทำให้เหมือนกับธาตุที่ออกจากมันก็จะเป็นลมที่ออกจากปากเอ้ยจะเป็นลมที่ออกมาจากการหายใจใช่ไหมครับหรือว่าธาตุหรือว่าเหมือนกับดินก็คือร่างกายที่เอาไปฝังเป็นดินใช่ไหมครับ มันไปรวมกับนั่นแล้วมันทำให้เหมือนกับโลกนี้บริสุทธิ์น้อยลงหรือเปล่าทำให้เหมือนกับ ความเป็นอยู่ สภาพแวดล้อมแล้วก็เหมือนกับอายุคนก็ต่ำลงอายุสัตว์ก็ต่ำลงอะไรแบบเนี้ยครับผมครับ ครับ
ทีนี้ยายพูดได้แล้วนะ
ครับผม
ก็เมื่อกี้ยายพูดต่อไปแล้วแต่ยายเพียงแต่หนู เห็นไหมฟังครั้งแรกอาจจะยังงงจ้ะ
ครับครับ
ทีนี้พอคำถามหนูมันก็ตรงกับที่ยายบอกหนูเมื่อกี้แต่ยายจะขอตอบคำถามอีกทีอีกครั้งหนึ่งครับก็คือว่า
ครับผม ครับ
ก็ยายบอกแล้วว่า พระพุทธเจ้าค้นเจอว่ามนุษย์เราเนี่ย ร่างกายของที่มันประชุมกันเนี่ย มันจะ มีคุณภาพอ่ะถ้าเป็นวัตถุสิ่งของมันจะมีคุณภาพ100 ปีมันถึงจะเสื่อม ถ้าเป็นพลาสติกอ่ะเป็นของใช้เนี่ยมันก็จะเริ่มหักเริ่มผุ
ครับ ครับผม
เพราะว่ามันครบมันยาวนานที่100 ปี มันนานคืออายุมันอยู่100 ปีมันจะผุมันจะพังมันจะสลายมันจะย่อย
ครับ
เคยเห็นภาชนะพวกกะละมัง มันก็ยังมองเป็นกะละมังอยู่แต่ถ้ามันนานเกินไปเราไปจับมันสามารถกรอบได้นะเปราะแตกได้นะหนูจะเคยเห็นหรือยังไม่รู้สมัยนี้
ครับผม เอ่อ
หนูไม่ค่อยได้อยู่ยุ่งกับวัตถุสิ่งของเรื่องของใช้ในบ้านที่เขาผลิตด้วยพลาสติกนะ
ครับ
ที่เขาผลิตเป็นกระมังเป็นขันของใช้เรียก เม็ดพลาสติก
ครับ
เอาไปละหลอมไปละลายแล้วก็มาพิมพ์เป็นรูปนั้นรูปนี้มนุษย์ก็เอาออกมาใช้ เอาภาชนะพวกนี้มาใช้แล้วมันก็กรอบได้
ครับ
เพราะมันหมดอายุเพราะนั้นยายอุปมาอุปไมยเฉยๆนะ
ครับผมครับ
ว่า จิตเราก็เหมือนกัน จากจิตเราก็ มันที่ยายบอกว่าจิตเราไม่ตาย
ครับผม
ตายแต่ร่างกาย
ครับผม
ก็เพราะว่าร่างกายเราเปรียบเหมือนพลาสติกหรือวัสดุสิ่งของที่ผลิตขึ้นมาแล้วมันหมดอายุ
ครับผม ครับผม
จากว่าทีนี้ร่างกายเรามันหมดอายุแค่นั้น
ครับ ครับผม
ยังไงยังไงก็ ต้องโทรมต้องทรุดต้องท่านถึงเรียกว่าชราภาพไง
ครับผม
เรียกว่าชรามรณะ พอชราแล้วต้องมรณะไม่มีใครไม่หนี มรณะนี่ดังนั้น
ครับ
ร่างกายก็เลยเป็นว่า พระพุทธเจ้าค้นเจอก็เลยบอกว่าร่างกายเราเป็นแค่นี้
ครับ
แล้ว จิตมันก็เลยจำเป็นต้องออกจากร่าง
ครับผม
ออกจากร่างทั้งที่จิตอ่ะยังอยู่ในฐานะธรรมชาติอยู่ยังเป็นกิเลสอยู่ยังมีความไม่รู้อยู่ยังไม่ตรัสรู้ธรรมพระพุทธเจ้ามันก็เลยต้องหาที่เกิด มันไม่ต้องหาหรอกมันจัดเอง
ครับผม
ฝ่ายจัด เขาจะจัดเองว่าเราจะไปเกิดตรงไหน
ครับ
เขาถึงบอกว่า กรรมเป็นแดนเกิดกรรมเป็นทายาทกรรมเป็นเผ่าพันธุ์กรรมเป็นผู้ที่พึ่งอาศัยกรรมจำแนกแจกไป เพราะฉะนั้นเขาจะแจกมาเองว่าเราควรจะไปเกิดในเป็นลูกใคร
ครับ ครับ
จ้ะแล้วเพราะว่าเขาจะดูพ่อแม่มีสัมมาทิฏฐิพ่อแม่เป็นทางธรรมนะเขาก็จะส่งมาส่งผู้ที่ปฏิบัติ
ครับ
แล้วตกค้างยังไม่พ้นทุกข์ยังไม่เข้าสู่วิมุตติหลุดพ้นเข้าสู่นิพพานต้องมาเกิดในครรภ์มารดาในตระกูลที่ อยู่ในธรรม ภาษา ชัดๆก็คือมาตระกูลที่พ่อแม่อยู่ในธรรมพ่อแม่อยู่ในศีลในธรรม
ครับผม ครับ
อันนี้แหละเขาจะจัดมาเอง และอีกอย่างหนึ่งก็เป็นสองอาจจะมาจัดอยู่ในจะมาอุดหนุนมาค้ำจุนพ่อแม่ที่เคย หนูเคยเป็นหนี้ท่านไว้
ครับผมครับ
หนูก็จะมาเกิดที่นี่เพื่อจะได้ใช้หนี้ท่านด้วย อย่างนี้ค่ะ
ครับผม ครับผมครับ
อันนี้ ทำไมยายถึงพูดไปตรงนี้ยายก็ไม่รู้ถึงว่าธรรมะมันละเอียดนะ
ครับผมครับ
พูดเรื่องอายุนะเรื่องอายุใช่ไหมว่าอายุหนูพูดเรื่องอายุใช่ไหมลูก
ครับผมใช่ครับใช่ครับ
ว่า มัน ว่าทำไมมันสั้นหนูถามว่าทำไมอายุมนุษย์ถึง
สั้นลง
มันแค่นี้ยุคนี้มันทำไมถึงสั้นลง
ครับผมครับ ครับผม
ยายก็เลยอธิบายไป กว้างถ้ามันไม่กว้างจิตมันก็จะไม่เข้าใจ
ครับผมครับ
ทีนี้ ก็มันสั้นลงก็เพราะว่าทีนี้ ใจมันมีอวิชชาใจมันมีกิเลสใจมันมีธรรมชาติมันคิดแต่มันคิดผิดมันทำแต่เรื่องผิดผิดมันทำแต่เรื่องผิดผิดแล้วมันสะสมเรื่องผิดมากมากมันก็เลยอายุไม่ยืน
ครับผมครับ
มันจะอายุไม่ยืนยิ่งประเภทที่เกิดมามีแต่เอาเปรียบมีแต่เบียดเบียน เอาเป็นว่าถ้าเป็นนักฆ่านะ
ครับผม
พวกเอาคนเอาชัดๆเลยพวกฆ่าวัวฆ่าควายฆ่าสัตว์ เพื่อเอามาเป็นอาหารมนุษย์เนี่ยพวกนี้จะอายุสั้น
ครับผมครับ
แต่ เพราะว่าเขาเอาชีวิตผู้อื่น
ครับผม
ทั้งที่เขาฆ่าเพื่ออาชีพ
ครับ
แต่ทำไม ฆ่าเพื่ออาชีพแท้ๆแต่ทำไมถึงต้องเขาต้องมาถอนอายุเขาก็มันเป็นกฎธรรมชาตินะเมื่อตัดรอนชีวิตผู้อื่นชีวิตตัวเองก็ต้องสั้น
ครับ ครับ
อย่างพวกเลี้ยงปลาขายเงี้ย
ครับ
เลี้ยง ขุดบ่อเลี้ยงปลาแล้วเอาปลาขึ้นมาขายพวกนี้ก็จะอายุสั้นอย่างเงี้ยค่ะหนู
ครับผม
แบบมีฟาร์มไก่ฟาร์มหมูฟาร์มอะไรก็แล้วแต่พวกนี้จะอายุไม่ยืน
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นหนูถามว่าทำไมคนทุกวันอายุสั้น อันนี้ยกให้ดูเรื่องฆ่าสัตว์และถ้ายกให้ดูเรื่องนี้เรื่องจิตเขาร้อนร้อน
ครับ
รุ่มร้อนอิจฉาริษยามีแต่อาฆาตมีแต่พยาบาทมีแต่อารมณ์โทสะพวกนี้ก็อายุสั้น
ครับครับผม
เนี่ยค่ะ แล้วก็แถมยังเอารัดเอาเปรียบอีกแถมยัง ไม่สร้างความดีเลยปล่อยให้อารมณ์เป็นของธรรมชาติไปตลอดเลยก็อายุสั้น
ครับ ครับผม
เพราะนั้นหนูถามว่าอายุสั้นเพราะอะไรเป็นเพราะว่าปล่อยอารมณ์ให้ไปกับธรรมชาติ แล้วทีนี้ทำไมอายุยืนจนอยู่ได้100 ปีมั่งเขาก็รักษาอารมณ์
ครับผม
รักษาจิตจิตมันเลยมีอายุของมันโดยธรรมชาติแล้วมีพลังด้วยแล้วมีอำนาจด้วย
ครับ ครับ
แล้วอำนาจของกิเลสจะมาตัดรอน
ครับ
ก็ตัดรอนไม่ได้เพราะพลังจิตมันแรงเพราะฉะนั้นอันนี้ไงตรงที่ว่าถึงคราวตาย
ครับ
แต่ว่าถ้าหนูปฏิบัติธรรม
ครับ
ถ้าหนูรักษาธรรมถ้าหนูรักษาศีลถ้าหนูบวชเข้ามาในพระศาสนาแต่วันตายหนูน่ะเขากำหนดมาแล้วด้วย
ครับผม
จ้ะ ก็จะไม่ตาย
ครับ
ถึงได้มีคำว่ามายืนยันทีนี้มีคำว่า พระธรรมปิดตามัจจุราช เขาก็มาเก็บหนูเหมือนกันตอนเขาส่งหนูมาส่งพวกเรามาเขาก็บอกเหมือนกันว่าฉันจะให้อยู่ในโลกเท่านี้วันเท่านี้ปีพอถึงเวลาเขาก็มาเก็บพอเขามาเก็บเผอิญเราเป็นผู้ปฏิบัติธรรม
ครับ ครับ
พระธรรมปิดตาให้มัจจุราชไม่เจอ
ครับ
นะไม่เจอพอเขาหาไม่เจอเขาก็ผ่านไปหาเอาจิตดวงอื่นก่อน
ครับ
แล้วถึงว่าเขาไปช่วงที่เขาไปสัก10 นาทีเราก็อยู่ได้อีก10 ปี
ครับผม
อย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
กว่าเขาจะวนกลับมาหนูถามว่าทำไมมนุษย์ถึงมีอายุสั้น
ครับ ครับ
อธิบายที่มาอธิบายมานี้เข้าใจไหมทีนี้ว่าเกี่ยวกับความคิดไม่ดี
เข้าใจแล้วครับ ครับ ครับ
แต่กับการฆ่ากับการเอาเปรียบกับการ เล่าร้อนของจิตกับมีแต่อารมณ์มันก็เลยจิตเลย
ครับ
มันเลยมีวิบาก ก็เลยจะต้องตายตามกำหนดที่เขาบัญญัติมาว่าฆ่าให้เองไปเกิดเท่านี้นะ
อืม ครับผมครับ
เพราะฉะนั้นคนตายตามกำหนดที่เขาส่งมา
ครับ
แต่ผู้มนุษย์จะไม่ตายตามกำหนด
ครับ
ถ้ามาแล้วปฏิบัติธรรม